ไอเรื้อรัง เจ็บคอ มีเสมหะ คันคอ มีเสลดห้ามทำแบบนี้นะครับ ช่วงนี้ฝุ่นพุ่งเลยนะ แล้วเพื่อนๆหลายคนทักมาถามหมอก็โอ้มีเสมหะ มีไอเสลดทำยังไงให้ไม่เป็นมะเร็งนะครับ อันดับแรกเลยก็คือเลี่ยงฝุ่น ที่เรามองออกไปตรงนี้มีแต่ฝุ่นนะครับ ฝุ่นเนี่ยทำให้เราเป็นมะเร็งนะ ตรงๆเลยนะครับ ทั้ง PM ทั้งควันบุหรี่ ดังนั้นถ้าเราเป็นคนที่ไอเรื้อรังและมีเสมหะมีเสลดเลี่ยงฝุ่นอยู่ในบ้านนะครับ ออกนอกบ้านต้องใส่หน้ากาก2นะครับ ไม่กินทอด 3 เลี่ยงหวานนะครับ 4 เลี่ยงการสูบบุหรี่หรือสูบบุหรี่ไฟฟ้า เพราะพวกนี้จะยิ่งทำให้ไอเสมหะเสลดไม่หายนะครับ 5 คือการกินหวานติดหวานหรือดื่มน้ำหวาน การที่เพื่อนๆกินหวานติดหวาน ดื่มน้ำตาล ดื่มน้ำหวานเนี่ยทำให้ภูมิคุ้มกันยิ่งลดลง 6 อย่าละเลยการดื่มน้ำนะครับ คนส่วนใหญ่ที่ไอมีเสลดมากๆเนี่ยเพราะขาดน้ำข้อสุดท้ายเลยคือเสริมสารสกัดบางตัวที่ช่วยลดไอลดเสมหะลดเสลดได้นะครับ อย่างเช่น NAC นะครับ อย่างเช่นวิตามิน D3 และสังกะสีหรือ quercetin นะฮะหรือถ้าใครที่สามารถหาสารสกัด NAC คู่กับ quercetin คู่กันได้เนี่ย อันเนี้ยก็จะช่วยลดเสมหะลดเสลดลดไอได้แบบดีมากๆเลย แต่ถ้าใครที่หาสารสกัดไม่ได้ ให้กินจากกระเทียมสดหอมแดง หรือผักตระกูลกำลังทั้งหลาย แต่อย่าลืมผักพวกนี้นะ เราต้องผ่านความร้อนด้วย แต่ถ้ากระเทียมหรือหอมใหญ่กินสดๆได้เลยนะครับ ใครชอบความรู้ดีๆแบบนี้นะครับ สามารถขอสูตรหรือคลิปสุขภาพเพิ่มเติมได้ในช่อง Line @DrOak นะครับ หรือใครอยากได้สูตร NAC quercetin ให้พิมพ์ว่า NAC